ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Charcoalroiet คนเอาถ่าน มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ในไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากเข้ามากดไลค์ฝากเข้ามา คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับ ท่านใดที่อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าติดขัดปัญหาเรื่องใดเกี่ยวกับการเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ ร่วมพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นขั้นตอนการอัดถ่าน นะครับกะลา 100% เด้อบ่ได้นวดนะครับบ่ได้นวด บดผสมแล้วก็ เข้าเครื่องอัดเลยนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้างๆนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น เครื่องอัดแบบถังป้อนอัตโนมัตินะครับ ที่เราได้อัปเกรดขึ้นมานะครับผม อัปเกรดขึ้นมาจากถังป้อนมือนะครับ ใส่มือป้อนเอานะครับโกยเอานะครับตะกี้เนาะ ตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาทำงานค่อนข้างสบาย นะครับเฮ็ดผู้เดียวก็สบายเฮ็ดหลายคนก็ นั่งเล่นไป <laughs> สบายครับมันบ่เมื่อยคือตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆว่าบ่เมื่อยคือตะกี้นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตาม กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อแล้วก็ เพื่อท่านใดที่อยากเฮ็ดนะครับ พูดคุยสอบถามได้นะครับ มีปัญหาเรื่องใดเกี่ยวกับการเฮ็ดถ่านอัดแท่งหรือว่าอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ ติดขัดตรงใดอยากสอบถามเรื่องใดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าท่านใดที่ต้องการพูดคุยส่วนตัวนะครับ หลังไมค์ก็ยินดีนะครับผม ยินดีนะครับ ตอนนี้เป็นถ่านอัดแท่งกะลา 100% นะครับอัดแบบบ่ได้นวดนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ เป็นกะลานะครับ เดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ เหนียวครับแน่นครับ ยาวแท้ พูดคุยสอบถามได้นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะครับ อันนั้นเป็นเครื่องอัดน้อยนะครับนั่น สวัสดี10ท่านนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องอัดน้อยเนาะพี่น้องเนาะจากตะกี้ผม ใส่เป็นเครื่องนวดนะครับตะกี้เป็นเครื่องนวดเนาะ อันนี้ก็เลยอัปเกรดขึ้นมาใส่ถังป้อนนะครับมันก็ยังสามารถนวดได้คือเก่าเนาะแต่ว่าหลักๆผมก็เฮ็ดเป็นเครื่องอัดนะครับเครื่องอัดก้อนน้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็น เครื่องอัดก้อนใหญ่นะครับผม ฝากกด ไลค์ให้นำเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ได้นะครับผมท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้นำนะครับ ส่วนถ้าท่านใดที่อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับก็สามารถสอบถามได้เนาะ คร่าวๆนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะยังบ่ทันรู้ว่าการเฮ็ดถ่านอัดแท่งมีขบวนการอิหยังแหน่นะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องบดผสม นะครับ บดผสมเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเอามาอัดนะครับนี่เนาะนี่ เนี่ย บดออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับมันบ่ทันได้ละเอียดมากนะครับนี่ บ่ทันได้ละเอียดหลายปานใดนะครับให้เบิ่ง อันนี้เป็นถังป้อนเฮานะครับ ถังป้อนก็สิเป็นประมาณนี้โอ้ย กระสอบมากได้บางครั้ง <laughs> เนี่ย อัปเกรดนะครับอัปเกรด โอ้แหละ <laughs> นี่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร เบอร์โทรครับเบอร์โทรท่านใดที่อยากสอบถามนะครับผมก็สามารถโทรมาได้นะครับ0918923564นะครับถ่านอัดแท่ง101เนาะ Charcoalroiet นะครับผม ท่านใดที่อยาก ได้เครื่องอัดถ่าน หรือว่าอยากได้ถ่านอัดแท่งนะครับผมก็สามารถพูดคุย สอบถามผมเข้ามาได้นะครับอยากได้เครื่องอัดกับมี่นะครับมี่เนาะ
เอาน้ำแล้ว
แสดงว่าเส้นสื่อ เริ่มมีปัญหาละ มันก็โดนแล้วเนาะ โอ้ 5-6 ปีแล้วเนาะนี่ ชีวิตตัวนี้
คือว่าเตือนอะไรก็เปลี่ยน
ซื้อมาแล้วบ้านได้เปลี่ยน
โอ้ยแต่ต้น
ซื้อมาแล้วทันได้เปลี่ยนตัดบ่เป็นสิเป็นล้านเที่ยแล้วบ่ ตัดอยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาคุยนำนะครับ ปลายมันนั่นนี่โพดมันเลยก็บ่ถือกันเซ็นเซอร์
ลงตามโต
มันต้องถือช่วงมันโพด เพราะว่ามันเริ่มถึกแล้ว เพราะหันมันอยู่สิ มันเริ่มถึกแล้วมันเลยกดบ่ลง <laughs> อ่ะต่อครับทุกท่านครับ ให้เบิ่งมุมกว้างๆจักหน่อยนะครับเฮาสิได้มีเวลามา คุยกันสิเบิ่ง น้องมันเฮ็ดไปนำนะครับ อันนี้ก็ได้หลานมาซอยนะครับมื้อนี้เนาะเป็น วันเสาร์นะครับวันหยุดเนาะ แต่กี้ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะครับในการเฮ็ด อันนี้ ถือว่ารวดเร็วขึ้นนะครับ ในการเฮ็ดรวดเร็วขึ้นเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดบ่หลายแล้ว <laughs> เริ่มหนักแล้ว เปลี่ยนเลย มันเลย เอา เข็มมันเริ่ม ถึกแล้ว มันตัดแล้วมันบ่นี่ มันช้า มันทำงานช้า เครื่องไอ้ตัวนี้มันไหลช้า <laughs> แบบเรียวๆครับ แบบเรียวๆ เรียลไทม์อีหลีพี่น้อง ลิมิตมันมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานมา 5-6 ปีแล้วเนาะ ตัดมาเจ้าก็จัก โอ้ น่าจะเป็นล้านครั้งแล้วมั้งนี่ ผมว่านะ เดี๋ยวก็สิได้ทำการเปลี่ยน <laughs> มันสึก มันสึก สึกแฮง นี่แบบเรียวๆเลยนะครับ ในการเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ มันก็จะมีปัญหา มีอุปสรรคอยู่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ ผู้ใดที่เฮ็ดก็จะรู้ดีนะครับ เพราะว่าการที่เฮาเฮ็ดไปนำซุมื้อซุมื้อนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมันก็สึกหรอ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของมันเนาะ พอถึงอายุการใช้งานที่มันหมดอายุการใช้งานมันแล้วนะครับ เฮาก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมตอนแรกผมก็ว่าสิเปลี่ยนนั่นล่ะ ซื้อมาแล้ว บัดก่อนหน้านี้มันก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ อาทิตย์ว่างหั้นนี่ยังใช้ มื้อวานมื้อก่อนนี่ผมอัดนี่ มันยังใช้ได้ปกติเนาะ <laughs> มาวันนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มบ่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็อายุหลายแล้วเนาะ อ่ะ สำหรับขั้นตอนนะครับผมในการเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ คร่าวๆเนาะ ก็สิมีอยู่ขั้นตอนมีอยู่ประมาณสี่ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนการบด ผสม นวด แล้วก็อัดนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับผม ยังบ่ทันรู้เนาะ หรือว่าท่านใดที่อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ มื้อนี้ผมก็สิเว้าอธิบายให้ฟังนะครับ สี่ขั้นตอนนี้ เฮาก็ต้อง แต่กี้เนาะ มันจะมีเครื่องบดต่างหาก เครื่องผสมต่างหากนะครับ เครื่องนวดต่างหาก เครื่องอัดต่างหากนะครับ แต่กี้นี่สิใช้เครื่องจักรในการเฮ็ดถ่านอัดแท่งค่อนข้างที่จะหลายตัวนะครับ ซุมื้อนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเนาะ สำหรับคนที่ผลิตเครื่องต่างๆขึ้นมานะครับ เขาเจ้าก็เล็งเห็นตรงนี้เนาะว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิประหยัดเวลา เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพิ่นก็เลยได้พัฒนาเครื่อง บ่ว่าจะเป็นเครื่องบด เครื่องอัด เครื่องหยังเนี่ย พัฒนาขึ้นมานะ เครื่องบดแต่กี้ก็เป็นเครื่องบดเครื่องเดียวเนาะ คืออย่างผมว่าเนาะ ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็มีเครื่องบดผสมนะครับ ในตัวเดียวนี่ นี่นะครับ นี่ คืออย่างเครื่องนี่ มันจะเป็นเครื่องบดผสมนะครับ ในเครื่องเดียวเนาะ เครื่องบดผสมในเครื่องเดียวนะครับ สามารถเฮ็ดสองขั้นตอนในเครื่องเดียวได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าประหยัดเวลา ประหยัดคนงานไปในโตนะครับ เพราะว่าแต่กี้กว่าเราสิบดเสร็จนะครับ กว่าเราสิมาเอาเข้าเครื่องผสมนะครับ มันเสียเวลาเนาะ ซุมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ เฮ็ดงานคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอีกแล้ว <laughs> ท่านใดอยากสอบถามอิหยังก็สอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ สอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นแบบเรียวๆ เลยนะครับนี่ เป็นแบบเรียวๆ เลยนะครับ ให้เบิ่งนี่ เนี่ย เข็มมันจม <laughs> มันช้า มันช้า ท่านใดที่อยากสอบถามเรื่องใดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากได้เครื่องเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใดนะครับ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม มื้อนี้ก็อัดบ่หลายครับ 200 โล เครื่องอัดก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ เพราะว่ามันผสมชื้น มันเป็นกะลา 100% เนาะ อุปกรณ์ทุกอย่างมันก็เริ่มสึกหรอไปตามอายุการใช้งานนะครับ 5 ปีแล้วเนาะ เครื่องอัดนี่ 5-6 ปีแล้วครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ผมซื้อมาตั้งแต่ปี 51 นะครับ เครื่องอัดเครื่องนี้ แล้วผมก็มาแปลงเนี่ยครับ ใส่ถังป้อนอัตโนมัติเข้าไปนะครับ แต่กี้มันก็เป็นถาดป้อนมือธรรมดา โอ้ แต่กี้กว่าสิแล้วเด้ กว่าสิเฮ็ดแล้วนะครับ แต่กี้ผมก็นวดนะครับ กว่าสินวดเสร็จ กว่าสิมาอัด โอ้ย <laughs> <laughs> เมื่อยครับ เมื่อย เมื่อย เมื่อยพอสมควรนะครับ ในการเฮ็ดถ่านอัดแท่งสมัยแต่กี้ ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องพอสมควรอยู่นะครับ ซุมื้อนี้ก็สำบายครับ มีอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับ เสร็จสรรพให้ บ่ว่าจะเป็นชุดตัด บ่ว่าจะเป็นเครื่องบดผสมนะครับ เครื่องอัดก็เป็นแบบถังป้อนอัตโนมัตินะครับ เฮาแค่มีหน้าที่เอาถ่านใส่เวลาถ่านมันหมดนะครับ แค่นั้นเองเนาะ โอเคครับผม ถ้าบ่มีท่านใดจะสอบถามอิหยัง เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สุขสำบายดี สุผู้สุคน สวัสดีครับ สวัสดีคุณนพดล คำฤทธิ์นะครับ ถ้าจำบ่ผิด คนนี้น่าจะเคยมาหาผมอยู่นะ แม่นบ่ แม่นบ่ครับ เคยมาหาผมบ่ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเคยมาหาผมเด้ เออ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม ไปเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้า ไลฟ์สดหน้า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเชื่อมพอกเกลียวนะครับ ไลฟ์สดหน้าเนาะ ไปเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับผม